สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆชาว Facebook พร้อมทั้ง พี่น้องชาวสิงห์บรรทุก ทุกๆท่านนะครับ ผมสร้างนึกละเอียดครับ จากทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ จำหน่ายรถหกล้อ รถกระบะ รถบรรทุกทุกชนิดนะครับ สำหรับมือนี้นะครับ มือนี้ผมสิพา ทุกๆท่านนะครับ มาเบิง รถหกล้อที่เขาไม่นะครับ รถหกล้อที่เขาไม่ มาจากเชียงใหม่เลยนะครับ มาจากเชียงใหม่เลย จากเชียงใหม่ถึงร้อยเอ็ดนะครับ รถตัวนี้นะครับเป็น เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรงนะครับ เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรง เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรง ปี สามเก้านะครับ ปีสามเก้า ปีสามเก้า เครื่องดี คัสซี่งามเดิมๆเลยนะครับ กะ ลงขายตามสภาพไปก่อนนะครับ เพราะว่างานอยู่เฮากะ ช่วงนี้ก็หลายนะครับ เอ็น เค อาร์ ร้อยสิบแรง ปีสามเก้า เครื่องดีคัสซีสวย พร้อมใช้งาน เอกสารพร้อมโอน ภาษีมีนาหกสี่นะครับ ภาษีมีนาหกสี่ สำหรับรถตัวนี้นะครับ รถตัวนี้ผมตั้งราคาไว้อยู่ที่ สองแสน สี่หมื่น ห้าพันบาทนะครับ สองแสนสี่หมื่นห้าพันบาทตามสภาพนี้นะครับ ตามสภาพนี้ เดี๋ยวสิพาทุกท่านมาเบิ่งรายละเอียด โดยรวมนะครับ ไปเบิ่งภายในกันก่อนนะครับ เบิ่งภายในกันก่อน ภายในนะครับ ภายในก็ถือว่า พอใส่นะครับ ถือว่าดีอยู่ ถือว่าดีอยู่นะครับ บ่มีแอร์นะครับบ่มีแอร์ ภายในก็ถือว่า ถือว่าดูดีอยู่นะครับ ถือว่าดูดูดีเลย ภายในนะครับ ภายใน เดี๋ยวมาเบิ่งแท็กซี่กันนะครับ เบิ่งแท็กซี่ กระซี่เดิมๆเลยนะครับกระซี่เดิมๆเลย กระซี่งามตลอดเส้นเลยนะครับ กระซี่งามตลอดเส้นยางพ่อใส่นะครับยางพ่อใส่ กระซี่งามตลอดเส้นเลยนะครับ เป็นเป็นกระบะไม้นะครับเป็นกระบะไม้ กระซี่งามนะครับกระซี่งาม ยังมาท่านในเพื่อน ผ่านการทำสีมานะครับ กระซี่งามเลย กระซี่งาม เป็นเบรกล่มนะครับเป็นเบรกล่ม เป็นกระบะไม้ เป็นกระบะไม้นะครับ เดี๋ยวสิพาทุกท่านมาฟัง เสียงเครื่องกันนะครับเดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกัน หัวเด้อ เดี๋ยวมาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ สตาร์ทสตาร์ท หัวบ่ฟูนะครับหัวบ่ฟู ผ่ากันความร้อนกันยังอยู่อยู่นะครับยังอยู่อยู่ หนึ่งเครื่องนะครับ แห้งสนิท แห้งสนิทนะครับเครื่อง เครื่องดีเครื่องดีถึงดีมากเลยนะครับ เครื่องดีถึงดีมากเลย บ่มีอายนะครับบ่มีอาย เครื่องดีนะครับเครื่องแห้งๆเลยนะครับ เครื่องแห้งๆเลย เครื่องดีครับสีสวย เครื่องดีนะครับ พี่น้องท่านใดที่สนใจกะ ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ เอ็น เค อาร์ หนึ่งร้อยสิบแรงปีสามเก้าห่างแท้นะครับ เครื่องดีครับสีสวย สองแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับตามสภาพนี้นะครับตามสภาพนี้ เอาไปตามสภาพกันก่อนนะครับ รถก็หลายอยู่ครับแต่ว่า ก็มีติดจองมีนั่น มีติดจองไว้หลายคันนะครับเราวันนี้ก็สร้างเฮาก็เฮ็ดนำบ่ทัน นะครับ เอาไปตามสภาพก่อน สำหรับพิกัดอู่เฮานะครับพิกัดอู่เฮาก็ตั้งอยู่ถนนปัทมานนท์สายสองหนึ่งสี่นะครับ บ้านหนองต่ออำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ ออกจากอำเภอจตุรพักตรพิมานมาทางอำเภอเกษตรวิสัย สี่กิโลเมตรอยู่ฝั่ง ขวามือนะครับ เอาลงอันนี้แล้ว ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามานะครับ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ ศูนย์ เก้า หนึ่ง สาม ห้า สี่ สี่ ห้า สอง สี่ เป็นเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์ของผมนะครับ สุดท้ายนะครับ สุดท้ายก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำนะครับ บอว่าสิเป็นทาง Facebook ช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ทางเพจ ซื้อไอ้ทางเพจช่างนึกร้อยเอ็ดอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ แล้วก็ทาง YouTube นะครับทาง YouTube ซื้อ-ขายรถบรรทุก บายช่างนึกร้อยเอ็ดนะครับ ก็ฝากทุกท่านไว้นำแน่กันแล้วกันนะครับ สำหรับมื้อนี้นะสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มีรถมานำเสนอท่าน แค่ตัวนี้นะครับมื้อหลัง จังสิพาทุกท่านมาเบิ่งคันใหม่นะครับ ผมสร้างนึกร้อยเอ็ดครับพร้อมทั้งทีมงานอู่ทรัพย์ประเสริฐยนต์ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ